เหมือนว่าไอ้ตัวบ้านั่นมันจะไม่ตามลงมาที่ชั้นหนึ่งคราวนี้ผมคิดว่าคงรอดแล้วแต่ว่าสักครู่หนึ่งผมได้ยินเสียงผู้ชายคุยกันเสียงดังมากจากด้านนอกของตัวอาคารผมนั่งลงแล้วก็ปิดไฟฉายและคอยแอบมองดูว่าเป็นเสียงของใครด้านนอกผมเห็นวินมอเตอร์ไซค์สองคนกำลังยืนคุยกันคนหนึ่งรูปร่างอ้วนส่วนอีกคนหนึ่งค่อนข้างผอมพวกเขาคุยกันเสียงเบาแต่พอได้ยินอยู่บ้าง
มึงเห็นหรือเปล่า มีแสงไฟฉายมาจากข้างในอาคาร กูว่านะ ต้องมีขโมยอยู่ข้างใน
วินคนอ้วนพูดขึ้น
เอาไงดีวะ ถ้าเข้าไปจับไม่รู้ว่ามันจะมีปืนหรือเปล่าล่ะสิ
วินคนผอมกล่าว
กูว่าไม่ต้องกลัวหรอก เรามีกันทั้งสองคน ไป เดี๋ยวกูลุยเอง
วินคนอ้วนออกตัวเดินเข้ามาข้างในจิบหายและหนีตัวบ้าข้างบนแต่ดันมาเจอวินสองคนนี้ที่อยู่ข้างล่างแทนผมคิดในใจว่าวันนี้ทำไมมันโชคร้ายแบบนี้วินทั้งสองเดินเข้ามาข้างในอาคารถ้าตรงเผชิญหน้ากัน ผมสู้ไม่ไหวแน่ๆผมมีทางเลือกไม่มากนักถ้าอยู่ข้างล่างผมคงโดนสองคนนั้นจับตัวไปได้แน่นอนแต่ถ้าขึ้นมาหลบข้างบนชั้นสองผมไม่รู้ว่าจะเจอไอ้หน้าพลาสติกอีกหรือเปล่าอีกอย่างผมเองก็ไม่รู้จักทางเดินในอาคารนี้มากนักแต่สุดท้ายผมก็เลือกขึ้นไปหลบบนชั้นสองผมคิดว่าเจอผีน่าจะปลอดภัยกว่าเจอคนผมก้มหน้าลงต่ำคลานขึ้นไปบนบันไดให้เงียบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ได้ผลสองคนนั้นไม่สังเกตเห็นเลยพวกเขามัวแต่เดินอยู่ข้างล่างผมคลานขึ้นบันไดจนมาถึงชั้นสองผมเอาตัวพิงแอบที่เสาข้างบันไดกะว่าสองคนนั้นไปแล้วจะรีบเดินลงมาทันทีผมใช้เวลาอยู่บนนั้นเกือบ10 นาทีระหว่างนั้นก็เฝ้ามองวินสองคนนั้นข้างล่างไปด้วยผมแปลกใจอยู่เล็กน้อยที่ชั้นสองไอตัวบ้านั่นมันหายไปไหนผมมัวแต่มองแต่สนใจวินสองคนนั้นจนเกือบลืมมันไปเลยสายตาผมเริ่มกลับมาดูรอบชั้นสองอีกครั้งซึ่งทุกอย่างดูเงียบสงบดีไม่น่ามีอะไรผิดปกติแต่ว่าผมคิดผิดตอนที่ผมถอนใจออกมาไอ้หนุ่มพลาสติกมันมานั่งอยู่ข้างหลังผมตอนไหนก็ไม่รู้ผมหันหลังกลับไปเพื่อจะถีบมันให้กระเด็นอีกครั้งแต่คราวนี้เหมือนมันรู้ทันมันจับขาผมเอาไว้และเดินลากขาผมไปที่ขอบกั้นบนชั้นสองมันมีแรงเยอะมากผมแทบจะขัดขืนไม่ได้เลยสำหรับตอนนี้ไม่ให้เข้าไปห้ามขึ้นมาห้ามเข้าไปผมได้ยินเสียงแหลมบาดหูดังมากจนเจ้าสิ่งนั้นขณะที่มันกำลังลากผมอยู่มันกำขาผมแน่นขึ้นและเหวี่ยงล้างผมกระแทกเข้าก็ขอบกันจนผมตกลงมาจากชั้นสองถึงแม้ความสูงระหว่างชั้นแต่ไม่ได้สูงมากนักแต่มันก็สร้างอาการบาดเจ็บให้กับร่างกายผมได้มากพอสมควรผมหัวแตกและเจ็บขาจนลุกไม่ขึ้นวินสองคนที่อยู่ด้านล่างวิ่งมาดูผมหลังจากได้ยินเสียงดังผมถูกจับล็อกตัวเอาไว้